ด้ามขันฟรีหรือว่ากรอกแกกนะครับก็มีใช้กันทุกคนครับสำหรับสายช่างอยู่แล้ว วิธีการบำรุงรักษานะครับ ก็ ถอดมาทำความสะอาดนะครับ ผมได้เคยทำคลิปไปแล้วส่วนประกอบต่างๆ เคยทำคลิปไปแล้วก็ไปย้อนดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการป้ายจารบีนะครับจารบีก็จารบีอะไรก็ได้นะครับ ว่าพวกนี้มันไม่ได้ใช้งานหนักเท่าไหร่ครับ ก็ผมจะเน้นเป็นจารบี พอดีมีจารบีเผาขับอะมันเหนียวหน่อยก็ป้ายไปนิดนึง ใส่เข้าไปแล้ว ก็เช็คดูด้วย เวลาใช้ไปนานๆก็ทำความสะอาดครับ แล้วก็ป้ายจารบีนิดหน่อยเพื่อยืดอายุการใช้งานของเรานะครับ ก็จะอยู่กับของเราได้อีกนานเลย เสร็จแล้วก็ทำการขันสกรูนะครับ ตึงๆมือพอนะครับ ไม่ต้องขันแน่นครับ เดี๋ยวหลุดนะครับ แล้วก็ใส่ตัวลูกบล็อกอ่ะ มันจะมีตัวเสียบลูกบล็อก มันจะสลับที่ได้นะครับ บางที จะสลับหน้าหลังได้ ตัวเนี้ยมันสลับได้นะครับ ตัวตัวที่ผมหมุนเนี่ย สามารถดูอีกฝั่งก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ขยับได้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เลย